ค่ะพูดถึงตั้งแต่อยู่ในนิยายนะคะ และรับบทเจ้าของบาร์สุดแซ่บเปรี้ยวซ่า คนนี้ที่ทำให้คินและพอชได้มาเจอกันนะคะ คุณสไปร์ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นซีรีส์ที่แซ่บจริงๆ คือนอกจากได้รับชมความหล่อความจิ้นแล้วเนี่ย เราเองก็จะเป็นด้านของความบันเทิง ความ entertain ความเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้รับทั้งความ เข้มข้นทางด้านของคิวบูแล้วก็ได้รับเสียงหัวเราะจากทางพวกเรา เพราะจริงๆ น้องๆ แต่ละคนเนี่ยก็มีความ comedy กันในตัวอยู่แล้ว แล้วก็จุดประกายความ comedy เขาขึ้นมารับรองว่าจะได้รับเสียงหัวเราะกลับบ้านแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียกได้ว่าครบรสกันเลยทีเดียวนะคะ มาอีกท่านกันดีกว่าค่ะ คุณอนิต้าค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะห่างหายจากวงการ
ค่ะ
ไปนานเลย อะไรคือสาเหตุที่มารับซีรีส์เรื่องนี้คะ
จริงๆแล้วอยากเล่นซีรีส์วายมานานมากแล้วค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบถ้าได้เล่นนี่คือต้องสวยยืนหนึ่งแน่ๆเลย <laughs> เพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียว ก็จริงๆแล้วก็คือ อ๋อค่ะด้วยค่ะสองคนค่ะสองคนค่ะลืมค่ะลืมค่ะ
ไม่ค่ะคุณแม่เราจับมือ
จับมือค่ะเราจับมือไปด้วย
จับมือจับมือ
ก็จริงๆคืออยากเล่นซีรีส์วายมานานแล้วด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ได้อ่านเค้าโครงเรื่องอะค่ะรู้สึกว่าแบบ
สามารถคอมเมนต์
มันเป็นอะไรที่แบบ
กดไลค์ กดแชร์ได้นะคะ
แอคชั่นนะคะซึ่งซีรีส์วายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแนวใสๆน่ารักน่ารักแต่เป็นแอคชั่นแล้วมี comedy มาผสมด้วยนี่รู้สึกแบบโอ้โหไม่เล่นไม่ได้แล้วค่ะแล้วก็ดีใจได้เล่นกับน้องๆนะคะที่แบบเป็นนักแสดงนะคะไฟแรงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่พีคนะคะแล้วก็ทุกๆคนก็รู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะในซีรีส์เรื่องนี้ KinnPorsche The Series ค่ะ
โอ้โห รับประกันนะคะว่าต้องสวยทะลุจอแน่นอนนะคะ ดิฉันแทบจะรอไม่ไหวแล้วค่ะ และเชื่อว่าแฟนคลับก็คงเป็นเช่นกันนะคะ KinnPorsche The Series เป็นซีรีส์ที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก เพราะได้รวมนักแสดงคุณภาพของวงการ ครบรสด้วยความสนุก ตลก บู๊แอคชั่น ดราม่าถึงใจ และความแปลกใหม่ที่จะมาสั่นสะเทือนวงการซีรีส์ไทยอย่างแน่นอนค่ะ พูดคุยกับนักแสดงกันไปแล้วนะคะ แต่ยังมีอีกหนึ่งท่านที่เป็น โปรเจกต์ KinnPorsche นะคะ ให้สนุก แข็งแรงตื่นเต้นรุ้นไปกับทุกเรื่องราวที่จะถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับชม เขาคนนี้มากำกับซีรีส์วายเป็นครั้งแรก แต่เชื่อได้ว่าจะต้องปังอย่างแน่นอนค่ะ เพราะผู้กำกับท่านนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะคะ การันตีรางวัลภาพยนตร์ขอทราบความรู้สึกหน่อยค่ะ ว่าทำไมถึงได้ตัดสินใจมากำกับซีรีส์วายครั้งแรก แล้วด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวกับมาเฟียมีอะไรแปลกใหม่ให้ผู้ชมได้รับชมกันไหมคะ
คือไม่ทำโปรเจกต์นี้จะพลาดมาก คือ เดิมทีผมก็จะทำงานด้านแอคชั่นมาเฟียอย่างเงี้ยอยู่แล้ว แต่นี่มันเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่เป็นมาเฟียเป็นแอคชั่นแบบเนี้ยแล้วก็ คือมันมีความผมเชื่อว่า มันสวายตัวเองมันมีความใหม่ มันมีความใหม่มันมีความเริ่มต้น นะฮะมันมีหลายๆอย่างที่มันเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับโปรเจกต์นี้ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมี energy ที่น่าทำตั้งแต่ทีม ผู้บริหารทีมนักแสดงตัวผมเองความเป็นครั้งแรก ความเป็นครั้งแรกกับการทำงานการเป็น original series content ของทางไอชีอย่างเงี้ยคือทั้งหมดมันคือการรวมกันของ โดยส่วนตัวเราเชื่อว่าอะไรที่มันเป็นครั้งแรกเนี่ยมันมีพลังบางอย่างที่แบบ เฮ้ยถ้าผมไม่คว้าไว้ผมก็ แล้วมันสนุกมันสนุกแล้วก็มันก็เหมือนมีลูกเพิ่มมาเยอะมากอยู่ข้างหลัง ครับ
เห็นอย่างนี้หนุ่มๆมาเฟียดื้อกันบ้างไหมคะ
ตามวัยฮะตามวัยก็เรียกว่ากระโดดโลดเต้นฮะ คุยกับคนหนึ่งอยู่อีก12คนไปอยู่ตรงนู้นไกลๆก็สนุกดีจริงๆสนุกดีนั่นนะมันมี energy มีพลังงานที่แบบว่า รุนมากๆดีครับ
โอ้ได้ข่าวว่าพี่ผมเองก็ได้ไปร่วม outing กับนักแสดงที่หัวหินกันด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ครับใช่ใช่ คือ จริงๆเล่าได้ไม่หมดนะฮะ สนุกมากครับสนุกมากตัดสินใจถูกที่ไปเพราะว่าคือเราก็อยากให้เราก็ โดยเริ่มต้นนะเราบอกว่าเราจะได้ไม่เกรงกันใช่ไหมเราจะได้เป็น ice breaking แล้วมันก็สำเร็จมันก็สำเร็จคือพอไปถึงปุ๊บพอเราเริ่มน้องเริ่มเปิดตัวเราเริ่มเปิดตัวเราคุยกันแลกกันไปคุยกันสัพเพเหระไม่ได้คุยกันเรื่องงานเลยแล้วสักพักเนี่ย ไอการคุยถึง character หรืออะไรเงี้ยมันค่อยๆออกมาเองแล้วมันก็เลยกลายเป็นธรรมชาติที่แบบ กล้าคุยกันนะคือผมไม่ชอบให้เรากลายเป็นผู้กำกับที่ทุกคนรู้สึกว่า มันคือผมพูดเสมอว่าการทำงานของผมเหมือนดนตรีแจ๊ส ทุกคนแจมกันพวกคุณเป็นเครื่องดนตรีผมเป็นเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งเราแจมกันเราแจมกันเรามีโน้ตซึ่งเป็นบทที่ดีอยู่แล้วอยู่เรารู้ว่าเราจะเล่นเพลงอะไรทั้งหมดเราแจมกัน แล้วมันสนุก
นักแสดงและผู้กำกับเนี่ยสนิทกันขนาดนี้นะคะได้เชื่อว่าความสร้างสรรค์ตื่นเต้นสนุกแปลกใหม่ ผู้ชมจะต้องได้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ ขอตัวแทนฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยนะคะเชิญคุณไมค์และคุณอาโปค่ะ
อย่างแรกต้องขอบคุณแฟนๆที่ ส่งกำลังใจและก็เรื่องราวดีๆให้เราทุกคนนะครับรวมถึงทีมงานและที่สำคัญก็อยาก ฝากบอกทุกคน ทั้งที่เป็นแฟนอยู่แล้ว แล้วก็ที่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาร่วมจอยด้วยกันใหม่ว่า พวกเราสัญญาจะทำงานให้ได้เต็มที่สมบูรณ์ที่สุด และที่สำคัญจะทำให้ทุกคนมีความสุขที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอเสริมนะครับว่าทุกคนรักแล้วก็ทุ่มเทในงานเป็นอย่างมากนะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามไลฟ์ตอน 6:30 กันต่อด้วยนะครับผมจะเป็นการพูดคุยกันแบบสัพเพเหระเห็นถึงความเป็นธรรมชาติของเหล่านักแสดงของทีมงานต่างๆเพื่อเวลาเข้าไปดูในซีรีส์เนี่ยจะได้เห็นว่าเฮ้ยคนนี้เขาไม่เหมือนกับธรรมชาติของตัวเขาเลย มันจะทำให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเททุกๆอย่างที่เขาเข้าไปเป็นตัวละครครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม KinnPorsche The Series ครับ
ยังไงก็ต้องขอบคุณนักแสดงทุกคนนะคะ และพี่โขผู้กำกับคนเก่งของเราด้วยค่ะ และอย่างที่อโปบอกนะคะ ถ้าใครยังไม่จุใจช่วงเย็นนะคะ เรามีสัมภาษณ์แบบเจาะลึก ให้ทุกคนได้ฟินกันอย่างต่อเนื่องค่ะ และสัมผัสตัวตนของพวกเขาให้เหล่าแฟนๆต่างกล่าวขานกันว่าอนุบาลมาเฟีย จะแสบจะซนแค่ไหนต้องรอติดตามกันนะคะ นอกจาก Live Talk ในวันนี้ทุกท่านสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารทุกความเคลื่อนไหว รวมถึงรู้จักนักแสดงให้มากขึ้นได้ ผ่านทาง Facebook KinnPorsche The Series Twitter Be On Cloud Instagram Be On Cloud ดิฉันบอกเลยนะคะว่าห้ามพลาดค่ะ เพราะทีมงานจะคอยอัปเดตคอนเทนต์สนุกๆ ให้ทุกคนได้ติดตามกันเรื่อยๆ อย่างแน่นอนนะคะ ทาง YouTube Be On Cloud วันนี้เรามี VTR ประมวลภาพตัวอย่างความสนุกป่วนมันฮาสมกับที่ได้รับฉายาว่าอนุบาลมาเฟีย มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ